ไม่ฉีกไม่ติดไม่ได้จริง
นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีกล้องตอนนี้ถ่ายได้นะครับนี่คือภาพที่
ใช่ใช่พวกนั้น
เป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดซึ่งวันนี้อาจจัดล่วงหน้า เดินได้นิดครับเดินได้นิดครับบอกว่าไฟมันไม่ตกมันก็ดี นะ อ๋อเค้กจะร่วง
เพราะว่าเขาไม่มีช่องไฟ
เราจะนับเดือถึงเช้านะครับกดชัตเตอร์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไปเอากับช่างภาพที่สวยไปถ่ายที่สวย ไปเอากัน
ขอเก็บภาพตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งครับ ดีใจที่เห็นหลายๆท่านทุกท่านรักน้องแบบนี้นะครับ เอาละครับปรบมือแล้วครับพ่ออาแม่อาพ่อตายแล้วก็มามีนาแล้วก็เพื่อนของแม่อันนะครับ
คุณครับผมครับผมครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายรูปรวมเลยนะครับเพราะว่าจะทำอะไรออกก่อนนิดนึงว่าตอนนี้เริ่มปวดคอเลย
ตอนนี้เพื่อนประคองปีกหน้าดูเลยกลัวจะไม่ได้
นั่งเลยเหรอ เมื่อย ก่อนเลยครับผมนั่งรอเฉย
นั่งรอก่อนเลยฮะโอ้หนักมากเลยเนี่ย ยิ้มไว้หลงยิ้มไว้หลงเอ๊ะ
มันจะมาลงเลยนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับตากล้องของสอนสุพรรณกำลังยกเค้กลงก่อน
ได้ตั้งเครื่องยกละ
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ เอาแม่ครับขยับเข้ามาเอาไม่ตรงกลางตรงที่เป็นก็ได้เพราะว่ามันเห็นก็ติดปีกอยู่แล้ว
ไม่เห็นเลย
โอเคครับ เอาเราจะเก็บเป็นภาพนิ่งก่อนนะฮะ
ภาพประวัติศาสตร์นะแม่นะ
ครับผม อ้าวเดี๋ยวขอจัดแป๊บนึง ดูไปดูมาเหมือนได้อัดอยู่ไฟอย่างนี้นะตอนนี้ พร้อมนะครับนับ1 2 3นะครับช่วยกันนี้ให้ชูมือด้วยครับ1 2ขอไฟเรียกอะไรไฟเคลียร์ ไฟส่องสว่างครับแผนกไฟครับ
ไปลอย
ไฟลอยเอาไปดูดมาไง ไม่ใช่ ทางเจ้าหน้าที่ไฟครับขอไฟเคลียร์ ขาวๆนะครับ ตอนนี้มันชมพูอยู่ น่าจะหลับแล้วล่ะ แหมมีนักห้องใช่ไหม ครับนับหนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสาม ไปไหม ไปไหมเอาแค่นี้นะหนึ่ง
ดังไหมดัง
ให้ดังเลยนะ หนึ่งสองสามดัง ขอสามทำให้ไรอัน น่ารักจุง
โอเค ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วจะลุกยังไง
โอเค
โอเคครับ ชุดต่อไปนี้ถือว่าเป็นโชว์ชุดพิเศษ ของน้องไรอันในวันนี้ ด้วยการ สร้างสรรค์ จากพวกเราสองวันโชว์และก็มัก